อย่าปากดีสิคะป้าป้า เดี๋ยวก็ได้ลงไปนอนในโลงกับแม่หนูหรอก พวกหล่อนเบิกตาค้างอ้าปากเหวอ คงตกใจไม่ก็ช็อกกับการกระทำของฉัน ก่อนหนึ่งในสี่คนนั้นจะตั้งสติได้และสวนกลับด้วยท่าทางโกรธจัด ตายยายเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน ไม่รู้จักสัมมาคารวะ เป็นเด็กเป็นเล็กพูดจากับผู้ใหญ่แบบนี้ได้ยังไงกัน หล่อนหยัดกายลุกขึ้นจากเก้าอี้ ยกนิ้วชี้หน้าต่อว่าฉันดังลั่นศาลาวัด แขกเหรื่อคนอื่นๆจึงเริ่มหันมาให้ความสนใจ พร้อมเสียงซุบซิบนินทาดังเซ็งแซ่ ฉันอยู่ของฉันดีๆ อยู่อย่างเงียบๆ แต่กลับเอาไปพูดว่ากันสนุกปาก อีพวกป้าข้างบ้านที่ไม่ได้รู้อะไรจริงแต่กลับทำตัวเหมือนรู้ดีไปหมด วันไหนไม่ได้นินทาใครเหมือนจะขาดใจตาย ประหนึ่งชีวิตนี้ถูกหล่อเลี้ยงและขับเคลื่อนด้วยเรื่องของคนอื่น ฉันจะไม่ยอมเป็นเป้าโจมตีฝ่ายเดียวแน่ คนประเภทนี้ต้องได้รับการสั่งสอน